ช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับมาถึงพระธรรมโรมบทที่8นะครับในหัวข้อ เป็นผู้พิชิตได้โดยพระคริสต์ จะเป็นผู้พิชิตได้โดยพระคริสต์ได้อย่างไรเรามาดูกันครับ พี่น้องครับในบทที่แล้วนะครับโรมบทที่7เราได้ ศึกษาในเรื่องของ ความตั้งใจที่จะทำดีแต่ว่ามนุษย์ก็ยังทำบาปอยู่ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะทำอยู่นะครับ นะมนุษย์ก็เจอกับ สภาพที่ ต้องการความช่วยเหลือต้องการที่พึ่งต้องการกำลังนะครับในบทนี้นะบทที่8นะเราจะมาดูว่า ในพระเยซูคริสต์ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตเราสามารถที่จะพิชิตเหนือข้อจำกัดต่างๆของเนื้อหนังนะที่ถูกความบาปเนี่ยนะครอบงำแล้วก็ชักนำให้ไปทำบาปอยู่ต่อเนื่องได้ โดยพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรนะโรมบทที่8ข้อที่1เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์พี่น้องครับข้อนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องผู้เชื่อหลายๆคนเนี่ย จำได้นะว่าเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมีการล่อลวงเราจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปแต่เรายังยึดพระเยซูคริสต์อยู่เรายังอยู่ในพระเยซูคริสต์อยู่ยังไม่ได้ออกไปจากพระเยซูคริสต์เรายังเชื่อในพระองค์อยู่พี่น้องครับ คนที่อยู่ในพระเยซูจะไม่มีการลงโทษ ถึงวันสุดท้ายวันพิพากษาคนที่อยู่ในพระเยซูจะไม่ถูกพิพากษาเอเมนนะครับข้อที่2นะครับเพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายเราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายแล้วเพราะว่าสิ่งซึ่งธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะเนื้อหนังทำให้มันอ่อนกำลังไปนั้นพระเจ้าได้ทรงทำแล้วโดยพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เองมาในสภาพเหมือนเนื้อหนัง ที่บาปและเพื่อไถ่บาปพระบุตร ในเนื้อหนังจึง ได้ทรงลงโทษบาป เพื่อสิ่งที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้จะได้สำเร็จในตัวเราที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณพี่น้องพระเยซูคริสต์ได้มาทำ ในสิ่งที่เราทำไม่ได้แล้วพระองค์มาสภาพ สวมสภาพความเป็นมนุษย์สวมสภาพเนื้อหนังรับเอาความบาปของคนทั้งโลกแล้วก็ตรึงที่กางเขนพระองค์ทรงตายไถ่บาปแทนบาปเราแล้วเราจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังหรือตามวิสัยบาปต่อไปแต่เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ทรงนำเราให้มีชัยชนะข้อที่5นะครับเพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็สนใจสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่สนใจพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณ เราไม่ได้สนใจเนื้อหนังคือมันมีข้อจำกัดเราไม่สามารถที่จะทำได้แต่เรา สนใจที่จะทำยังไงให้ นะผ่านให้อยู่ในความเชื่อให้อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำยังไงให้ไม่พ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังต่อไปนะครับ ข้อที่6การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายการเอาใจใส่พระวิญญาณคือชีวิตและสันติสุข เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นคือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้าไม่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและที่จริง ไม่สามารถปฏิบัติตามได้พี่น้องครับคนคนหนึ่งจะทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ในขณะเดียวกันจะทำตามเนื้อหนังพร้อมๆกันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราอยู่ในฝ่ายวิญญาณอะไรที่เป็นเนื้อหนังเข้ามาแล้วก็ล่อลวงเราเมื่อเราทำผิดพลาดหรือพลั้นเผลอไปเราจะรู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีเราไม่ happy กับวิธีการแบบนั้นหรือวิสัยแบบนั้นแต่เราจะมีความชื่นชมยินดี happy กับการทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องจะมีความสุขพร้อมกับการทำบาปแล้วก็การทำดีเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าเมื่อเรามีชีวิตในพระเยซูคริสต์แล้วเราจะไม่ดำเนินในชีวิตบาปวิสัยบาปอีกต่อไปแต่เราจะเดินในวิสัยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน ข้อที่8และคนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าไม่ได้ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้วท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้วถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาปแต่ วิญญาณจิตของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้นจะทรงทำให้กายที่ต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านการเป็นขึ้นในชีวิตใหม่ การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ทำให้เรา นะ ตายต่อบาปแล้วตายต่อตัวเก่าแล้วก็เป็นขึ้นในชีวิตใหม่ด้วยเช่นเดียวกันเราได้รับชีวิตใหม่โดยพระวิญญาณโดยพระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นจากความตายแล้วก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่อยู่กับเราในเวลานี้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนังที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง เราไม่ได้เป็นหนี้เนื้อหนังอีกแล้วนะเราเป็นหนี้ฝ่ายวิญญาณ ข้อที่13เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตายแต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณท่านทำลายกิจการของร่างกายท่านก็จะดำรงชีวิตได้ ข้อที่14เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใครคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงเรียก พระเจ้าว่าอับบาพี่น้องทำไมเราจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าพระบิดาพระบิดาเพราะว่าเราได้เป็นลูกของพระองค์แล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระเยซูคริสต์เราเป็นทายาทเราเป็น ลูกของพระองค์เราจึงอธิษฐานร้องต่อพระเจ้าว่าพระบิดา ข้อที่16พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าเป็นทายาท ร่วมกับพระคริสต์เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันไม่ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคตพี่น้องครับการที่เราเองจะต้องต่อสู้กับ วิสัยบาปเนื้อหนังเรายังต้องสู้แล้วก็คือมันเป็นอะไรที่ ต้องฝืนกับค่านิยมของโลกหรือ ความเสื่อมทรามของโลกใบนี้ เราจะต้องต่อสู้อาจจะเป็นความยากลำบากแต่ความยากลำบากนั้นเราจะไปเปรียบเทียบกับเมื่อวันหนึ่งที่เราได้อยู่กับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์นั้นนะเป็นคนละเรื่องกันฉะนั้น พระคำของพระเจ้ากำลังหนุนใจเราว่าให้เราสู้ทนนะอย่ายอมแพ้เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่ล้ำค่าในแผ่นดินสวรรค์ในอนาคต นะ ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันไม่คู่ควรเอาไปเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคต เพราะนะข้อที่19สรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้วคอยด้วยความปรารถนาอย่างยิ่งในให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ เพราะว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นต้องเข้าสู่ ในอำนาจของอนิจจังไม่ใช่ตามใจชอบของตนเองแต่เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงให้เข้าอยู่นั้น ด้วยมีความหวังว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นจะได้รอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลายและจะเข้าในเสรีภาพและศักดิ์ศรีแห่งลูกของพระเจ้าเรารู้ว่า เรารู้อยู่ว่าสรรพสิ่งที่ทรงสร้างทั้งหมดนั้นกำลังคร่ำครวญด้วยกันและเจ็บปวดแบบหญิงคลอดลูกมาจนทุกวันนี้และไม่ใช่เท่านั้นแต่เราเองด้วยผู้ได้รับ วิญญาณ ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าจะทรงให้มีฐานะเป็นบุตรคือที่จะทรงไถ่กายของเรา เพราะว่าเรารอดโดยความหวังแต่ความหวังในสิ่งที่เราเห็นได้นั้นไม่ได้เป็นความหวังเลยด้วยว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น แต่ว่า ขออภัยแต่ถ้าเราหวังว่าจะได้สิ่งที่ยังไม่เห็นเราจึงมีความอดทนคอยสิ่งนั้น ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไรแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ พี่น้องครับ เราอาจจะเจอกับความยากลำบากความทุกข์โอ้การคร่ำครวญจะทำอย่างไรจะไปต่อไงมันยากมันเกินกำลังพี่น้องครับเราไม่ได้ คร่ำครวญหรือสู้ลำบากเพียงลำพังคนเดียวนะทุกคนก็เจอนะสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้างก็อยู่ในสภาพที่เป็นนั้นแต่วันหนึ่งจะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าและวันนี้ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อธิษฐานแทนเรา เมื่อเราอธิษฐานคร่ำครวญไม่รู้ว่าจะอธิษฐานพูดอย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานแทนเราข้อที่27และพระองค์ผู้ทรงชันสูตร ใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์รู้เราอาจจะอธิษฐานแล้วก็โอ้ไม่รู้ว่าแต่ ภาษาพระวิญญาณเราไม่เข้าใจเราไม่รู้แต่พระเจ้าทรงรู้เพราะว่าเป็นคำอธิษฐานที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับข้อที่28เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินมานะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้การที่เนื้อหนังพยายามที่จะ ควบคุมแล้วก็ครอบครองเรานะเราต่อสู้ความยากลำบากเหล่านั้นรวมกันนะเป็นผลดีต่อคนที่พระเจ้าเรียกต่อพวกเราทุกคนพระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้ชีวิตของเรามีชัยชนะเหนือการต่อสู้เหนือสงครามฝ่ายวิญญาณ วิญญาณชั่วภูตผีปีศาจทั้งหลายพยายามที่จะเข้ามาโจมตีแล้วก็พาเราไปเป็นทาสของมันแต่เมื่อเราต่อสู้เราไม่ยอมแพ้เราพึ่งพระเยซูคริสต์เราพึ่งพระโลหิตของพระองค์สิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุการณ์ที่จะรวมทำให้เรากลายเป็นคนที่เกิดผลในทางของพระเจ้าเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราพี่น้องขอให้เรา สังเกตแล้วก็เฝ้าดูว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เราผ่านสถานการณ์นั้นให้เราเจอกับสถานการณ์และให้เรามีชัยชนะเหนือสถานการณ์นั้นและเราจะรู้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้านั้นสุดยอดจริงๆพี่น้องครับ ข้อที่29เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นไปตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปี ท่ามกลางพี่น้อง จำนวนมาก พระเจ้าทรงเลือกเรียกเราเลือกเราสร้างเราผ่านสถานการณ์ต่างๆการเผชิญกับการต่อสู้การโจมตีสงครามฝ่ายวิญญาณต่างๆเพื่อที่จะให้เราไปสู่การเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ เป็นภาพถ่ายเป็นภาพสำเนา เป็น ผู้ที่สะท้อนลักษณะของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เป็นแบบไหนพระเจ้าก็จะสร้างเราให้เป็นไปอย่างนั้นด้วยเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะครับ ข้อที่30และบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้นพระองค์ทรงเรียกมาด้วยและผู้ที่ พระองค์ทรงเรียกมานั้นพระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมและผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้นพระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วยนะทุกคนที่พระเจ้าเรียกพระองค์ทรง ให้เป็นผู้ชอบธรรมทั้งหมดเลย ถ้าอย่างนั้นข้อที่31สิ่งเหล่านี้เราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ พี่น้องครับพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา พระเจ้าช่วยเราอยู่เคียงข้างเรานำเราไม่ว่าพี่น้องเผชิญกับสถานการณ์อะไรในเวลานี้ ให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างพี่น้องและพระองค์เมื่อพระองค์อยู่เคียงข้างเราพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราพระองค์ทรงนำเราไม่มีปัญหาอุปสรรคที่จะขัดขวางชีวิตของเราที่จะไม่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้เอเมนนะครับไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราพ่ายแพ้ได้ไม่มีที่อะไรที่จะทำให้เรา ไปต่อไม่ได้ เราจะไปต่อได้แล้วก็จะเป็นไปอย่างที่พระองค์ประสงค์จะเป็นไปตามพระฉายาของพระเยซูคริสต์จริงๆถึงแม้ในเวลานี้เรารู้สึกว่าเรายังมีข้อตำหนิเรามีข้อบกพร่องเรามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่วันหนึ่งเราจะเป็น ไปถึงความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์อย่างแน่นอนนะเราเป็นผู้พิชิตนี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่โดยกำลัง อันจำกัดของความเป็นมนุษย์แต่ในพระเยซูคริสต์เราเป็นผู้พิชิตเราเป็นผู้มีชัยเอเมนนะครับ ข้อที่32พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าพระองค์ไม่หวงพระองค์ประทานให้กับเราและมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงมีพระองค์จะไม่ประทานให้กับเราเหรอ ชัยชนะการบรรลุเป้าหมายความสำเร็จนะการที่จะมีชัยเหนือการต่อสู้นะของเนื้อหนังของบาปของวิสัยบาปทั้งหลายพระองค์จะไม่ช่วยเราให้ผ่านไปได้เลย มากไปกว่านั้นพี่น้องครับเราจะมีความกังวลในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของการงานอาชีพในเรื่องของสุขภาพในเรื่องใดๆก็ตามที่เราเป็นกังวลอยู่ซาตานมันจะใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะไขว้เขวแล้วก็นำเราออกจากทางของพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์สามารถที่จะประทานสิ่งที่เป็นปัจจัยในชีวิตของเราความจำเป็นที่เราต้องมีได้อย่างครบถ้วนไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะข้อที่33นะพระคำของพระเจ้า ได้อธิบายแล้วก็ ยกตัวอย่างให้กับเรามากขึ้นใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้นะ ซาตานจะฟ้องเราว่าเราเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบหรือเปล่าเราเป็นคนที่ ยังมีตำหนิอยู่หรือเปล่านะไม่สามารถที่จะฟ้องได้เพราะพระเจ้าเลือกเราแล้ว พระเจ้าทรงถือว่าพวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ไม่มีตำหนิหรือไม่มีสิ่งบกพร่องใดๆแล้วโดยพระเยซูคริสต์ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีกไม่มีใครลงโทษได้พระเยซูหรือผู้สิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายพระองค์สถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐาน ขอเพื่อเราด้วยพี่น้องครับซาตานมันจะฟ้องว่าโอ้ฉันคุณเป็นคนที่ไม่ดีนะเดี๋ยวพระเยซูจะลงโทษนะพระคำของพระเจ้าบอกว่าในเวลานี้พระเยซูจะลงโทษได้อย่างไรพระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อเราด้วยแสดงถึงความรักความเมตตาเหนือชีวิตว่าพระองค์ไม่ลงโทษพี่น้องครับเราอย่าไปเชื่อคำหลอกลวงของซาตานที่ฟ้องเรา แล้วข้อที่35แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากหรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบหรือ ไม่มี อะไรที่จะมาทำให้เรา แยกจากชีวิตที่มีชัยชนะ ชีวิตแห่งผู้พิชิต ชีวิตแห่งการไปถึงเป้าหมาย ในชีวิตของคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ได้นะซาตานมันอาจจะใช้การข่มขู่การข่มเหง นะใช้ความยากลำบาก ใช้ ความอดอยากใช้ปัญหาเศรษฐกิจใช้สารพัดเลยเพื่อที่จะทำให้เรานั้น ออกจากความรักของพระเจ้าแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าทุกปัญหาไม่สามารถที่จะพรากเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ ตามที่เขียนไว้ข้อ36ในพระคัมภีร์ว่าเพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายพี่น้องครับนะถึงแม้ว่าในสถานการณ์เหมือนกับว่าเราโอ้มัน ตายแล้วหรือมันไม่มีทางที่จะ มีชีวิตต่อได้แล้วนะเหมือนแกะที่จะเอาไปฆ่าก็คือไม่มีทางสุดแต่ในพระเยซูคริสต์เรามีชัยเหลือล้น เราเป็นผู้พิชิตในพระเยซูคริสต์เราเป็นผู้มีชัยในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ด้วยกำลังของเรากำลังของเราก็ นะ ถ้าพึ่งกำลังก็คือตายอย่างเดียวนะ ไม่สามารถที่จะ มีชัยชนะได้นะแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นโดยพระเยซูคริสต์นะข้อที่38เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้สิ่งหรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือซึ่งหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเรามากพระองค์ทรงทำแทนเราพระองค์ทรงจ่ายหนี้แทนเราเราไม่สามารถที่จะทำ ในสิ่งเหล่านั้นได้แต่พระองค์สำแดงความรักของพระองค์ ให้กับเราแล้ว ไม่มีสิ่งใด จะทำให้เราพลาดไปจากความรัก ของพระเจ้าได้นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ พี่น้องมั่นใจในชัยชนะเหนืออำนาจบาป มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ นะผมเชื่อว่า โดยพระคุณของพระเจ้า เราจะมั่นใจ เต็มร้อยเอเมนไหมครับเราจะไม่มีความสงสัยใดๆว่าเราจะ เป็นผู้พิชิตไม่ได้เราจะเป็นผู้มีชัยไม่ได้เราจะไปถึงเป้าหมายไม่ได้เราจะไปถึงความสมบูรณ์เหมือนพระเยซูคริสต์ไม่ได้จะไม่มีความสงสัยอีกต่อไปพระคำของ พระเจ้าบอกกับเราว่า พระเยซูคริสต์เป็นผู้ ทำให้เราเป็นผู้มีชัย ทำให้เราเป็นผู้มีชัยชนะพี่น้องครับหลังข้อที่2พระเยซูทำให้เราเป็นผู้พิชิตได้อย่างไรนะพี่น้องครับนี่คือคำถามพระองค์ทรง ทำที่กางเขนพระองค์เราทำไม่ได้นะ พี่น้องครับพระองค์ทรง ไปที่แดนมรณะแทนเราแล้วและพระองค์ทรงรับโทษ นะบาปของเราทั้งหมดทั้งสิ้นเรียบร้อยแล้ว และพระองค์ทรงเป็นขึ้น ในวันที่3และพระองค์ทรงพระชนอยู่ในเวลานี้นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา เป็นผู้มีชัยเรามีชัยชนะร่วมกับพระองค์เรามีชัยชนะเหนือความตายร่วมกับพระองค์เรามีชัยชนะเหนือบาปและวิสัยบาปร่วมกันกับพระองค์ เวลานี้เราเป็นผู้มีชัยในพระเยซูคริสต์ขอให้พี่น้องมั่นใจว่าไม่ใช่โดยกำลังอันจำกัดของมนุษย์แต่โดยฤทธิเดช ของ พระโลหิตฤทธิเดช ของพระเยซูคริสต์ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายฤทธิเดชนั้น เป็น ฤทธิ์เดชที่ทำให้ท่าน มีชัยชนะนะครับพี่น้องครับ คนรอบข้างจำนวนมากมาย ยังต้องต่อสู้กับ วิสัยบาปด้วยกำลังของมนุษย์จะต้องทำตามบทบัญญัติของศาสนาจะต้องถือศีล1 2 3 4 5แล้วก็ถือได้1ข้อนะถือไม่ได้อีกหลายข้อวนเวียนอยู่ตรงนั้นมากมายเขายังไม่รู้ว่าเขาสามารถที่จะมีชัยชนะสามารถทำ สิ่งเหล่านั้นได้ โดยพระเยซูคริสต์พี่น้องเราจะบอกคนรอบข้างให้รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ได้อย่างไร พี่น้องครับเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราเนาะที่เราจะมีชีวิตอย่างผู้มีชัยให้เขาได้เห็น ว่าเราไม่พ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังแล้วก็ต่อบาปแต่เมื่อซาตานมันใช้เหยื่อล่อเราจะไม่พ่ายแพ้ต่อการรักเงินทองเราจะไม่พ่ายแพ้ต่อ การติฉินนินทาเราจะไม่แพ้ต่อการเป็นศัตรูแตกแยกทะเลาะกัน เอเมนนะครับและเมื่อเขาเห็นว่าชีวิตที่มีชัยชนะเหนืออุปสรรค ทั้งหลายเนี่ยนะ สำแดงในชีวิตของเราเขาก็ จะเปิดใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่มีชัยชนะได้อย่างไรและในเวลานั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะประกาศแล้วก็บอกเขาว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ทำให้เราเป็นผู้มีชัยนั่นเองและเราก็จะ เป็นพยานแล้วก็บอกกับเขาขอพระเจ้านำเรานะมีกี่คนที่เราสามารถที่จะบอกได้ในอาทิตย์นี้ขอให้เราได้จดแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อคนเหล่านั้น พี่น้องครับในวันนี้อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็เอาไปทำตามจริงๆเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำของพระเจ้าข้อคิดชีวิตที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้กับเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับชัยชนะที่พระองค์ทรง ให้กับเราประทานให้กับเราพระองค์เจ้าข้าโดยกำลังเรี่ยวแรงของเราเราไม่สามารถที่จะไปถึงเส้นชัยไปถึงผู้พิชิตได้แต่เราขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงทำแทนเราพระองค์ทรงให้กำลังกับเราทรงให้ฤทธิ์เดชของ การเป็นขึ้นจากความตายของพระองค์ให้กับเราพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์วันนี้เราขอพระองค์เมตตาพระองค์เจ้าข้ามีคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้ว่าเขาสามารถเป็นผู้มีชัยได้โดยพระเยซูคริสต์ขอให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่จะประกาศแล้วก็บอกกับคนรอบข้างว่าเขาสามารถที่จะ มีชัยชนะเหนือปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งสิ้นในชีวิตของเขาได้พระองค์เจ้าข้าขอพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเรานำเราเพราะเราไม่สามารถที่จะทำเป็นพยานหรือบอกเรื่องเหล่านี้ได้ด้วยกำลังอันจำกัดของพวกเราพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณสุดขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป